วัฒน์ จิตตวุฑโฒ จะได้เป็นองค์แสดงธรรมปฏิสันถารในโอกาสต่อไปนิมนต์ครับ
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า กราบ รำลึกถึง ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโลที่เคารพอย่างสูงยิ่ง ขอกราบทำความเคารพ ท่านเจ้าคุณพระวชิรวรคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีรัตนธรรมาราม กราบนมัสการ แล้วก็ ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระพระสาธมิกแล้วก็สวัสดีน้องเณร เจริญพร ญาติโยมทั้งหลาย ผู้มีศรัทธา อย่างต่อเนื่อง ไม่ศรัทธาไม่ตก ก็ยังมาทำบุญใส่บาตรที่วัดศรีรัตนธรรมารามแห่งนี้ก็ขออนุโมทนากับท่าน ในวันนี้เนี่ย ก็อากาศยังหนาวอยู่ก็ยังขอ พูดถึงเรื่องว่าท่านจะต้องรักษาสุขภาพ เพราะร่างกายของเรานี้ก็มีส่วนสำคัญ ที่จะนำ เรานั้นเนี่ยไปสู่ การบรรลุธรรมได้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นท่านตรัสไว้ว่าเอถะ ปัสสถิมังโลกัง จิตตังราชรัตถูปมัง ยัตถะพาลาวิสีทันติ นัตถิสังโฆวิชานตัง สูทั้งหลาย จงมาดูโลกนี้ อันตรการ ดุจราชรถ ที่พวกคนเขายังหมกอยู่แต่พวกผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ ที่ว่าโลกเราตรการ มีความงดงามนั้นเนี่ย ก็ทำไมก็มีสิ่งที่ จะ ยั่วยุเรียกว่ายั่วยวนจิตใจเรา มากมายที่เป็นเรื่องของกิเลสตัณหา นะสิ่งที่ทำให้เรา มีความปรารถนา มีความชอบมีความรัก และก็หลงไหล ทางอายตนะ ได้แก่ ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกายและก็ทางใจ ทำให้เรานั้นเนี่ย ยังหมกมุ่นยังติดข้องอยู่ในโลกนี้ เปรียบเหมือน นกที่ติดตะข่ายนายพราน นะเราก็ยัง ต้อง อยู่ในโลกนี้ ไม่สามารถที่จะ บรรลุธรรมได้ แล้วก็ แต่ก็มี นกบางตัว ที่สามารถ บินหนีตะข่ายไปได้ ก็เปรียบเหมือนผู้ บัณฑิตผู้รู้ ได้เห็นโลกตามความเป็นจริง เมื่อโลกนี้ มันมีการเกิดดับ เมื่อมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความตั้งอยู่ มีความแปรปรวนเปลี่ยนไป และในที่สุดก็สลายดับไป นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่า มันเป็นอนัตตา เป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะยึดโยงเป็นของเราได้ ทั้งเรื่องของขันธ์ห้า นะ รูปเวทนาสังขารสัญญาสังขารวิญญาณ ทั้งเรื่องของความทุกข์ที่อยู่ในโลกนี้ ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์ ความประสบกับสิ่งที่ไม่รักเป็นทุกข์ ความปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้สิ่งนั้น เป็นทุกข์ ความเศร้าโศกความเสียใจความคับแค้นใจความร่ำไรรำพัน ก็ล้วนเป็นทุกข์ เมื่อผู้รู้ได้เห็นสิ่ง ความเป็นจริงของโลกนี้แล้ว ก็จะต้องหาทางขนขวาย ดิ้นรนตนเองนั้น ให้พ้นจาก ความทุกข์ทั้งปวงได้ เพราะนั้นก็เลยจะมามองว่าเมื่อเราเกิดมาในโลกนี้แล้ว เราได้อัตภาพของความเป็นมนุษย์แล้ว เราได้พบพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ ต้องนำมาประพฤติ ปฏิบัติตน เหมือนกับ พระอาจารย์หลวงพ่อก็ได้บอกถึงเรื่อง การที่เราจะ พัฒนาตน ให้นำไปสู่ความ ลดละเลิกหรือว่าหลุดพ้น จาก กองกิเลสได้ ไปสู่ความบรรลุธรรมได้ก็ต้องอาศัย การภาวนา หรือการ ทำสมาธินั่นเอง เพราะนั้นก็ เมื่อเรารู้อย่างนี้เราก็ถือว่า อยู่ในพวกผู้รู้หรือไม่ ถ้าอยู่ ก็จะต้อง นำตนเอง นะ ให้พ้นจากกองทุกข์ได้ แต่ว่า เมื่อเรามาอยู่ในโลกนี้แล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ตรัสถึงเรื่องกิจฉังมัจจานะชีวิตตัง การดำรงชีวิตเป็นสิ่งที่ยาก เราก็ต้องดำรงชีวิต ต้องมีการ หาปัจจัย ทรัพย์สินเงินทองเพื่อปัจจัยสี่ เพื่อความเป็นอยู่ในปัจจุบัน เพราะนั้นเราก็ต้องอาศัยทั้ง ทางโลกและทางธรรม ก็อยู่ที่เราว่า เราปรารถนา ที่จะ อยู่แบบใด ปรารถนาเพียงเพื่อมีความสุขในโลกนี้ แล้วก็อยู่ไป อนาคตก็เป็นสิ่งที่ไม่รู้ได้ก็เลยไม่ได้ไปสนใจกับอนาคตอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ทำตนไป วันๆ แต่ถ้าท่านปรารถนา ที่จะ นำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ ซึ่งอาจจะไม่ สามารถที่จะ พ้นได้ใน เร็วๆนี้ แต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่เราก็เริ่มขัดเกลาเริ่มพัฒนา จิตของเรา อย่างน้อยก็เป็นบุญวาสนาบารมี สะสม ข้ามภพข้ามชาติ ไปเกิดอีก ไม่ว่าในภพใดก็ตาม เราก็จะ มีความสุข นะอยู่ในสุคติภูมิ ก็หวังว่าท่านทั้งหลาย ก็ยังต้อง มาเรียกว่ามาสะสมบุญบารมี ก็มาที่นี่แหละ วัดศรีรัตนธรรมาราม ถ้ามีโอกาส ก็เป็นสถานที่ที่พระอาจารย์หลวงพ่อท่านก็ มีความปรารถนา ให้เป็น วัดที่มีความสำคัญ แห่งหนึ่งในพระพุทธศาสนา เราฐานะในลูกศิษย์ ท่านเจ้าประคุณ สมเด็จก็ ต้องช่วยกัน มาสนับสนุนมาส่งเสริม ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่า เราจะไปมุ่งหมายที่ พระอาจารย์องค์ใดองค์หนึ่งเพราะว่าในโลกนี้ก็ มีเยอะพระอาจารย์หลวงพ่อก็บอกว่าก็แล้วแต่ว่าใครสะสม มากับพระอาจารย์องค์ไหนก็ติดตามองค์นั้นเพราะในที่สุดก็เหมือนกันก็คือทำให้พระพุทธศาสนา ดำรงอยู่ได้ ให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง สืบไป เพราะพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ มีความสำคัญ ทำให้โลกเกิดสันติสุขเพราะเมื่อทุกคน มี ศีล ประจำตัวแล้ว มีการทำสมาธิพัฒนาจิตแล้ว ก็จะอยู่ในจุดที่ เป็นเรียกว่าเป็นผู้รู้ เป็นผู้ประเสริฐ สมกับที่เขาพูดว่า มนุษย์นั้นก็คือ ผู้ที่มีใจประเสริฐนั่นเอง ก็สุดท้ายก็ ไม่มีอะไรนอกจากที่บอกว่า อัตตา อัตนาโจทนัตตานังตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ใครล่ะจะมาเตือนเราได้เนาะ ก็ขออนุโมทนาขอบุญกุศลที่ท่านทั้งหลาย ที่ได้สะสมไว้ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน จง นำส่งท่านทั้งหลายให้อยู่ใน เส้นทางของ เรียกว่าชีวิตอันประเสริฐมรรคมีองค์แปด และนำตนไปสู่ความ หลุดพ้นในที่สุดขอจงทุกคนทุกท่านเถิด
สา
สาธุ
ธุ
สาธ
สา ธุุ